เดินตลาดนัด วันก่อนก็ไม่ได้สะพายกระเป๋าไปกะว่าเอ้ยคงไม่ซื้ออะไรหรอก ปรากฏว่า ไม่สะพายกระเป๋าไปแต่ว่าได้กระเป๋ากลับมาสะพายกลับมา มันคือกระเป๋าของลูมิกจี แจ่มมาก ผมชอบตรงตังยังอยู่เว้ยอันนี้ซื้ออะไรก็ไม่รู้ ผมชอบกระเป๋าที่มีช่องเสียบของข้างหลังนะมันเป็น ชิดตัวไม่หายแล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้บ่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมกระเป๋ามันถึงเต็ม อ่าฮะ ที่หนึ่ง ถุงที่สอง เทออกมาเลย มันคือ กล้องฟิล์มมือสอง โอ้ นี่ มันคือกล้องฟิล์มมือสอง อันนี้ของ Canon หน้าตาดี แต่ ตัวแรกที่ซื้อก็คือ ตัวนี้ Canon รุ่นนี้ เอาไว้ทำ prop เอาไว้สะสมงามมาก ฝาหลังวันที่ด้วยแต่ว่า คือไม่ได้กลับมาใช้นะแต่ว่าเอามาสะสมมาโชว์นั่นแหละ คือถ้าเรา เกิดเปิดร้านหรือเปิด มิวเซียมก็ยังได้เลยของเยอะขนาดนั้นแหละตอนนี้ ตัวนี้ได้มาในราคาที่แพงกว่าพวกนี้หน่อย แต่ไม่นะพอสมแต่ไม่แพงมากนะ คือถ้าชอบแล้วก็ไม่แพงมาก หน้าตายังไม่ได้เช็ดได้ล้างของใหม่ๆมาอย่างนี้ ปิด ไว้ เปิดดีกว่าจะได้สวยๆ แล้วก็ตัวถัดมาก็เป็น Canon เหมือนกัน SM 111 ผิดด้านยังมีฝุ่นเล็กน้อย เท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  ปิดไป แล้วก็ ตัวที่3ตัวนี้มา วันนี้ Canon 3ตัวเลย เขียนว่า109 Auto Flash และ DX ด้วย กล้องตัวนี้มีชีวิตมีตำนาน มันยัง มีฟิล์ม โกดักใส่ไว้ด้วย แต่คงไม่ไปล้างดูหรอกก็คือ ชีวิตใครก็ชีวิตมันก็คง เขาก็คงถ่ายอะไรมาก็ไม่รู้หรอกเราก็ไม่สนใจหรอก แต่ก็จะเก็บมันไว้ทั้งอย่างนี้แหละก็คือ เหมือนเจ้าของหายตัวไปแวบโดย ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหลือแต่กล้องและฟิล์มเก็บไว้ เหมือนหนังวิทยาศาสตร์ประมาณนั้นแหละ ก็ได้มาเล่นอีกหนึ่งตัว อ้อไอ้นี่มัน หมุน ต้องใช้กดตรงนี้แล้วก็สไลด์ขึ้น แปลกตาดี กดลงก็กดลงธรรมดา โอเคไปอีกตัวหนึ่ง3ตัวเป็นแคนนอน ไม่มี limit แบบกระเป๋า ตัวนี้ก็โคนิก้า เปิดเห็นเลนส์ได้ก็พอใจแล้ว จริงๆแล้วทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้เสียอาจจะใช้ได้แต่ว่า พอยุคดิจิตอลแล้วเนี่ยมัน ฟิล์มมันก็เปลือง คือก็มีคนเข้ามาเล่นกล้องฟิล์มกันบ้างเหมือนกันแต่เรามันผ่านชีวิตกับกล้องฟิล์มมา30 กว่าปีแล้ว เสียดายตังค์ <laughs> เสียดายตังค์ คือเอาแค่ บันทึกได้ก็พอสำหรับในความคิดผมกล้องเนี่ยนะ กล้องเก่าก็ ให้อยู่ของมันไปอย่างนั้น เปิดนิดนึงเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่กันหน่อย นะ โอเค